อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เลียโนเลเมสซี่กองหน้าของ PSG สร้างสถิติมีส่วนร่วมกับประตูถึงหลัก หนึ่งพัน ลูก หลังยิงได้ในเกมบุกชนะนีซ สองศูนย์ ในลีกเอิงเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากที่แพ้เกมลีกสองนัดติดต่อกันให้กับแรนและลียง PSG ก็กลับสู่เส้นทางของการป้องกันแชมป์ลีกเอิงอีกครั้ง ด้วยการเอาชนะนีซจากประตูของเมสซี่และเซอร์คิโอรามอส ประตูจากเกมนี้ถือเป็นประตูที่ เจ็ดร้อยสอง ในอาชีพของเลียโนเลเมสซี่แซงหน้าคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไป เจ็ดร้อยหนึ่ง ประตูเป็นที่เรียบร้อย เมื่อบวกกับ สองร้อยเก้าสิบแปด แอสซิสต์ในอาชีพ เท่ากับว่าเมสซี่มีส่วนร่วมกับประตูครบ หนึ่งพัน ลูกในระดับสโมสรไปที่เรียบร้อย ปัจจุบัน PSG นำเป็นจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศส มี หกสิบเก้า คะแนนจาก สามสิบ นัด นำหน้ารองผู้ตามอยู่ หก แต้ม ซึ่งเกมถัดไปทั้งคู่จะพบกันที่ปาร์คเดอแปลงในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ มากินโยสปะกหลังทีมชาติบราซิล ยืนยันใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดปารีสแซงต์แชร์แมงเต็มทีแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวอิตาเลียน ซึ่งเป็นกูรูตลาดซื้อขายคนดังรายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีปัญหากับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับมากินโยส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติบราซิล ที่เป็นกำลังหลักในแนวรับ ผมมองว่ามันจะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้ ผมเชื่อมั่นเราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจา และเหลือรายละเอียดแค่นิดหน่อยเท่านั้น โรมาโน่คาดการณ์ว่าสัญญาฉบับใหม่ที่ PSG เสนอให้กับมากินโยสมีอายุจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับมากินโยสอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงครบหนึ่งทศวรรษ หลังย้ายมาจากโรม่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสาม ปัจจุบันมีสัญญาอายุถึงปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้ก่อนหลังวัย ยี่สิบแปด เพิ่งฉลองการลงเล่นให้กับ PSG ครบ สี่ร้อย นัด ในเกมลีกเอิงที่บุกชนะนีซ สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยังคงรั้งอันดับ สาม ในสถิติการลงเล่นมากที่สุดตลอดกาลของสโมสร แต่เป็นอันดับหนึ่งสถิติเฉพาะเกมยุโรปที่ แปดสิบแปด เกม ฟุตเมกาโต้รายงาน จะมีหลายสโมสรทั่วยุโรปเดินหน้าเจรจาเพื่อขอดึงมูซาดิยาบี้ในหน้าร้อนปีนี้ ปีกตัวหลักของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ย้ายไปบุนเดสลีกาเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยนับเฉพาะฟอร์มซีซั่นนี้ ลงสนามไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัด ทำไป สิบสาม ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ ทำให้ฟุตแมกาโต้เผย ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรป ทั้งกอโชเซราอิตาลี พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือแม้แต่ PSG ต้นสังกัดเก่า ปีกขวาฝรั่งเศสยังคงมีสัญญากับห้างขายยา ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยเลเวอร์คูเซ่นแสดงความชัดเจนถึงการรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไป อย่างไรก็ตามหลายทีมพร้อมลงสนามแย่งตัว โดยเฉพาะ PSG สื่อแดนน้ำหอมมองว่าทีมดังจากลีกเอิงกำลังวางตัวพิจารณาแข้งรายนี้ให้เป็นหนึ่งในการเสริมทัพในฤดูกาลหน้า สำหรับ ดี เอ บี เคยมีรายงานระบุว่าเลเวอร์คูเซ่นตั้งราคาไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโรสำหรับทีมที่สนใจ แอตเลติโกมาดริดรอจัดการแนวรุกในทีมให้เสร็จสิ้นก่อนเข้ามาของคามาดะ ซึ่งทำให้ทีมอื่นๆ อาจฉกตัวไปก่อน คามาดะกำลังจะหมดสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตหลังจบฤดูกาลนี้ ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นมีข่าวกับหลายสโมสรทั้งในและนอกบุนเดสลีกา หนึ่งในนั้นคือแอตเลติโกมาดริดที่ถูกโยงว่าให้ความสนใจมิดฟิลด์ตัวทำเกมวัย ยี่สิบหก อย่างมาก และพร้อมเข้าไปเจรจาเพื่อดึงมาครองแบบไม่มีค่าตัว กระนั้น เลเดโบเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าแอตเลติโกมาดริดลดความสนใจลงไปแล้ว เพราะต้องรอจัดการเรื่องสโมสรภายในให้แล้วเสร็จเสียก่อน จึงจะสามารถเข้าไปเจรจากับคามาดะได้แบบเต็มตัว ซึ่งก็ทำให้มีโอกาสที่ทีมอื่นๆจะดำเนินการลุล่วงไปก่อนหน้านี้ ในรายงานเผยต่อไปอีกว่าแอตเลติโกมาดริดต้องรอตัดสินใจอนาคตของชอเฟลิก รวมไปถึงนักเตะที่จะย้ายทีม เพราะสโมสรต้องการความชัดเจนเรื่องเพดานค่าแรง และไม่อยากมีปัญหาในส่วนของการลงทะเบียนนักเตะ และไม่อยากผิดกฎ Financial Fair Play คาดว่าบรรดาสโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และก็รวมไปถึงเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมเข้าไปเจรจากับคามาดะในช่วงจบฤดูกาลนี้